วันนี้ผมมาเย็นเลยนะครับ พี่เอกมีของไหมเนี่ย พอมีแต่ไม่เยอะ พอได้ชมอยู่นะครับ อ๋อ ลูกค้าตัวจิ๋ว เอ่อ น้องสนใจปลาหมอสี มี จี บี ลอก โอเค นั่นเดี๋ยวเรารอลูกค้าเลือกก่อนนะครับ อืม ตัวนี้เป็นกัมฟานะครับ เดี๋ยวรอพี่เอกขายของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสอบถามราคาให้ มี จี บี ลอกอีกสามตัว ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
จ๋าอ่าตัวนั้นสามร้อยห้าสิบพี่
สามร้อยห้าสิบ แล้วถ้า จี บี สามตัวนั้นล่ะ
ครับอ่าไอ้หกร้อยอันนี้สี่ร้อยพี่
อ๋อ แยกหัวโหนกหกร้อยอันนี้หัวไม่ค่อยนั้นสี่ร้อย
ใช่ใช่ สี่ร้อย อ่า
ปลาเล็กเท่าไหร่ครับวันนี้
ปลาเล็กร้อยห้ากับร้อยแปด
ร้อยห้าสิบ
ร้อยแปด
ร้อยแปดสิบ
ครับ
อาทิตย์นี้มาช้าเลยผม
<laughs>
ของมีเยอะไหมพี่วันนี้
วันนี้ก็พอมีนะพี่นะ
พอมีใช่ไหม เอ๊ะติดกิฟเหมือนตัวเมีย แต่หัวเหมือนตัวผู้ เพศก็ดูไม่ออก น่าจะตัวผู้ <laughs> อันนี้ติดกิฟเหมือนกัน แต่จะว่าไปมันก้ำกึ่งมากเลยนะครับเนี่ย อันนี้ร้อยหนึ่งเนาะ
ร้อยแปดสิบ
เอ้ย ร้อยแปดสิบ อันนี้
ใช่ ร้อยห้าสิบ
ร้อย ห้าสิบผมจำผิด อันนี้ร้อยแปดสิบ อันนี้ร้อยห้าสิบ
ครับผม
เป็น flowerhorn ลอกนะครับตัวนี้
ได้
สีผิวกำลังลอกเลย แล้วก็มีกัมฟามาหนึ่งตัว
แล้วก็มีตัวเมีย ตัวนี้ปลาหายากผมไม่ต้องหลบมาขายตัวเมียหลายนั่นน่ะ
อ๋อ ตรงนี้ปลาหายากเหรอพี่ แล้วก็นั้นตัวเมียสามตัวนั่นน่ะ
ใช่ใช่วันนี้เอาเอาตัวเมียมาหลายตัวตัวผู้มันไม่ค่อยมีเลยเอาตัวเมียมาขาย
ตัวเมียหัวโหนกเนาะ เหมือนตัวผู้เลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ท่อเบอเริ่มเลย อ๋อ ติดกิฟนะ ตัวเมีย ทั้งท่อทั้งอะไรได้หมด ขายตัวเมียเท่าไหร่นะพี่
ตัวเมียสองร้อยพี่
สองร้อย
จ้า
โอ้นี่ท่อใหญ่มาก อ๋อ ติดกิฟเหมือนกันเลย ปลาชุดเดียวกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ปลาตัวเดียวกัน
ทรงเดียวกันเลย ท่อเบอเริ่มเลย
อ่า
สองร้อยบาทนะครับ ตัวเมียร้านพี่เอกวันนี้ อุ้ย ลื่น
ปลาจะ หมดเลย
อืม โอ้ ใช่ ตัวเมียสามตัวเลยนะฮะ ตัวละสองร้อย อันนี้ก็ใช้ได้ อันนี้ flowerhorn เหรอพี่ตัวนี้
<laughs> ใช่ใช่
ตาจมด้วย อืม โอเค เดี๋ยวไปชมข้างในกันต่อนะฮะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
อ้าวสวัสดีครับโอ้วันนี้มาเจอพี่เพนเปิดนะครับ อ่าไม่เจอพี่เพนนานเลยตัวโชว์หน้าร้านตัวนี้ กัมฟา เอฟ สอง ตาขาวนะครับขาวเหลือง ไม่เจอพี่เพนนานมากเลย ตัวนี้ก็เป็นกัมฟา เอฟ สอง เช่นกันนะครับ ตาขาว ขออนุญาตนะครับ <laughs> พอมีให้ชมอยู่เนาะ เอฟ สอง เอฟ สอง ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับนี่ราคานะคะ ตาขาวจั๊วเลย อ่าเรามาดูปลาเล็กข้างล่างร้านพี่เพนนะครับนี่ ปลาเล็กมาใหม่เพิ่งมาลงนะครับ เอฟ สอง ตัวละหกร้อยบาทเนื้อทูโทนนะครับแดงเหลือง สีเนื้อปลาสวยมากเลยนะครับ มีให้เลือกหลายตัวเลยนะครับ อ๋อ แต่ด้านนี้เขียนไว้ว่า เอฟ หนึ่ง นะ หนึ่งพัน บาทนะครับเนี่ย
ข้อเดียวกันหมดเลยค่ะ
อ๋อเป็น F อะไรครับถ้างั้น เอฟ สอง อันนี้ไม่ใช่เนาะ
ขอขอโทษพี่พี่ลืมลบ
อ๋อราคา
อ่าใช่ค่ะตัว
ราคาน่ะตรงแต่ F ไม่ตรงเฉยๆ
ใช่ใช่มีตัวเนี้ยพี่ลืมพี่ลืมแต่ก่อนหน้านี้มันเป็น
โอเค ตัวนี้เป็น
เอฟ หนึ่ง
อ่าอันนี้เป็น เอฟ สอง นะครับราคาก็คือตามนี้นะครับนี่นะฮะ แต่เพียงแค่ว่าตัวนี้ไม่ได้แก้ตรงเรื่อง F เนาะ สวยนะเนื้อทูโทนนะฮะ ตาขาวเนื้อทูโทนทั้งชุดเลยเป็นคอกเดียวกันนะครับ ถัดมา ถัดมาตัวนี้ก็เป็น เอฟ สอง นะครับเป็นปลาไซส์หน่อย สี่ห้า นิ้วนะครับ ด้านล่างจะเป็นปลาใหญ่นะครับมีทั้ง flowerhorn แล้วก็มีทั้งลูก F ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย โอ้ยุบหน่อยเนาะอากาศเปลี่ยนแปลง ส่วนตัวนี้ สองพันห้าร้อย เขาไม่หันข้างให้ดูอ่ะ โอ้ด้านนี้เป็นปลาใหญ่เลยมี เอฟ หนึ่ง ตัวเมีย ใช่ไหมเนี่ยอาจจะไม่ได้แก้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็คนะ เออหันตามผมซะงั้นอ่ะขอดูข้างๆหน่อยสิ อืมตัวนี้น่าจะไม่ได้แก้นะครับตัวนี้อาจจะเป็นตัวผู้นะครับ อืม พี่เพนเพิ่งมาเปิดร้านเนาะ ยังไงเดี๋ยวคงมีปลาใหม่ๆมาให้ชมนะครับ เดี๋ยวรอสักพัก โอเค ผมพามาชมใหม่อีกครั้งนะฮะ ขอบคุณครับ <laughs> ก็มาต่อกันที่ร้านพี่โออยู่ด้านข้าง อ๋อ กำลังขายของพอดี กำลังปีน น่าจะกำลังจะตักปลา งั้นเดี๋ยวเราเลยไปก่อน เข้าไปด้านในก่อน เมื่อพี่โอกำลังขายของเราจะไม่ไปขอถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะขัดการค้าขายเขาเนาะ เป็นการรบกวนการค้าเขา เอ้า พี่เปิ้ลปิดนี่ ผมงงร้านอ่ะ ใช่ พี่เปิ้ลปิดนะครับ นี่ก็ร้านพี่ติ้ง ร้านพี่ติ้งมีปลา อ่า พอมีอยู่ พอมีอยู่ มีปลาลอกนะครับ หัวใสเลยอ่ะ หัวแบบกิ้งกิ้งเลยอ่ะโอ้เป็นปลาเล็กทั้งหมดเลยนี่ร้านพี่ติ้ง ปลาไซส์ประมาณสองนิ้วนะครับ หัวขึ้นเป็นลูกแล้ว เออ ตัวนี้มีมุกด้วยปลายังเล็กอยู่เลยนะครับ ปลาสองนิ้วเองนะฮะ ทั้งชุดเลยนะครับ ราคาก็คิดว่าน่าจะนะ น่าจะประมาณ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ทรงกระชับ อ่า หนึ่ง เดี๋ยวผมคำนวณหนึ่งนิ้ว สองนิ้วแหละ ปลาประมาณสองนิ้วนะฮะ โดยประมาณนะฮะ เนี่ยทรงกระชับเลยทั้งชุดเลยนะครับ น่าจะเป็นปลาชุดเดียวกันด้วยซ้ำนะเนี่ยอ๋อ มีปลาลอกปิดไฟไว้ สาเหตุของการปิดไฟก็อาจจะมีการจองหรือการซื้อขายกันไปแล้วนะครับ ปิดไฟไว้แล้วเนาะ ลอกทั้งชุดเลยนะฮะอ่า ตัวมาวิ่งตู้โชว์นี้ลายพอยต์เลย ดูทรงแล้วปลาเพิ่งลงนะครับโอ้ ตัวนี้ ลายหน้าลายหมดเลย แต่ลายคนละแบบนะครับ อันนี้ลายแบบมีช่องไฟนะครับ เว้นเนื้อแดงให้เห็น แต่ตัวนี้ลายเคลือบหน้าหมดเลย น่าจะประมาณนี้นะครับ เป็นปลาเล็กเพิ่งลงทั้งชุดเลยนะครับ ไซส์ปลาสองนิ้วนะครับ ทุกตัวเลยนะ แถบเดียวกันเป็นปลาคอกเดียวกันนะครับ ดูจากรูปทรงและลักษณะนะครับ น่าจะเป็นปลาคอกเดียวกันชุดเดียวกันที่เพิ่งเอามาเนาะส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวผมจะขอเดินไปร้านพี่โออีกครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อได้ราคาเนาะ พี่โอขายของเสร็จยัง <laughs> เดี๋ยวต้องดูพี่โอก่อนว่าขายปลาเสร็จแล้วหรือยัง อ่า น่าจะเสร็จแล้ว อ้อยัง โอเค น่าเสร็จแล้วแหละ
ได้แล้วได้คู่ได้สองตัวสองตัวเพิ่งเอา เจ้าหนึ่ง เหลือเนื้อคู่แล้ว นี่ครับที่เมย์เพิ่งมาใส่เลย
หน้าลายพอยต์เลยตัวนี้
แบตมันจะหมด อ๋อไอตัวตึ๊กเล็กติดใหญ่นี่ครับที่เอาไปครับ อ่าไปแล้ว
มีตัวเมียด้วย
ยอดเนื้อคู่ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเกิดอยาก
มีเชื้อ เชื้อทั้งคู่เหรอพี่หรือว่าไม่ได้ลบ
อ๋อนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อไม่ได้ลบไม่ได้ลบ อ๋อตัวขวา
ตัวนี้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 มีตัวนี้มีตัวนี้การันตีเลยปลาผมเอง
อ๋อปลาพี่โอเองด้วย
ครับผมตีเอ่อไปกั้นกับไอ้ตัวเมียแล้วฉีดข้าม
<laughs> แล้วมันฉีดข้ามเลยอ๋อ
ได้ห้าสิบตัวแล้วพอดีเราตัดสินใจแล้วว่าจะขายตัวนี้ให้พิเศษถ้าเกิดใครอยากได้
อืม
ไม่ถึงห้า
อืม
เอาไปทำได้นะให้
ในกระป๋องนี่คือตัวเมียหมดเลยเหรอพี่
ใช่ครับใช่ครับตัวบอกนี่ก็ตัวเมียครับตัวเมียเลย
ขายเท่าไหร่พี่ตัวเมียในกระป๋อง
ตัวเมียแล้วแต่ราคา กำไรผมเอาผมเอาตัวผู้เข้ามาตัวเมียนี่เขาให้มาเดี๋ยวคุยกันได้
อ๋อ เดี๋ยวมาคุยกันกับพี่โอเลยนะ
ได
ไม่แรงไม่แรง
้โอ้ไม่ต้องห่วงเลยครับ
ถ้าตัวผู้ห้าร้อยตัวเมียต้อง
โอ้ยไม่ถึง <laughs> ครับผมโอ้ยมาคุยกันได้เลยครับใครอยากได้ได้เลยเอามาคุยกันได้เลย
ต่ำกว่าอยู่แล้วใช่ไหม เอฟ สี่ ตัวนี้หัวเป็นลูกเลย
เพิ่งมาครับ
อ๋อปลาเพิ่งมาหมดเลยเหรอ
ครับแล้วก็นี่นี่นี่อันนี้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 ครับอ่าอ่าอะไรนะเลดไปซอน
ไหนไหน เลดอเมซอนปลาเพิ่งมาเหมือนกันใช่ไหมครับ
ตัวนี้ตัวนี้ก็เพิ่งมา
อ๋อยังหลบตู้อยู่เลย
ครับตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้มีเชื้อ
มีเชื้อด้วย
ตัวนี้มีเชื้อตัวนี้เพิ่งมาครับ แล้วก็เนี่ย่เนี่ยน้องก็เลยให้ตัวให้ตัวเมียแล้วก็มีตัวนี้ตัวนี้ก็พ่อปลาแต่ตัวนี้หัวดอกอยู่
เอ อ อ๋อดอกโอ้ยุบยุบชัดเจนเลยอุ้ยมุก
ครับ ได้ครับตัวนี้ตัวนี้ก็มีเชื้อ
มุกละเอียดมาก
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวสักสองวันครับเดี๋ยวหัวขึ้นเลย
อืมปลาเพิ่งมาหัวดอกมีเชื้อด้วย
ครับพวกนี้มีเชื้อครับ จ้ะ
ใครกำลังหาพ่อพันธุ์ก็มาดูได้นะครับ ร้านพี่โอ มีปลามีสายก็คือเลดอเมซอนด้วยนะครับ อีกหนึ่งตัว
แต่แต่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เขาเก็บสายไว้หน่อยไม่กล้าบอก
ตัวนี้ไม่กล้าบอกสายแสดงว่าปลามีสายเหมือนกัน
ใช่แต่ตัวนี้ มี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 ตัวตัวนี้มีสายแต่ตัวนี้เจ้าของบอกบอกได้
ปลามีสายเหมือนกันนะครับตัวนี้ ตัวนี้เจ้าของบอกให้บอกได้เลดอเมซอนมีเชื้อด้วย
ครับผม ได้ครับ
แต่ปลายังหลบๆอยู่นะผมเลยยังอาจจะไม่ได้ถ่ายให้เห็นเต็มๆเนาะ
ครับผมครับพอดีพอดีผมเพิ่งตักเพิ่งตักไอ้ตัวนี้ไปมันก็เลยตื่นครับแล้วปลาเพิ่งมาเติม
อืม
ครับเดี๋ยวก็จะโยกมาไว้ตรงนี้ไล่กัน
อืม แล้วก็เมื่อกี้ถามราคาปลาพี่ติ้งเพิ่งมาลงเมื่อกี้เหรอ
เพิ่งมาใช่ครับยังไม่ถึงชั่วโมงเลย
เพิ่งมาเมื่อกี้เลยยังไม่ถึงชั่วโมง
ใช่ครับใช่ครับเป็นอ่าตัวนี้เป็นลูกเอฟหางหางส้มๆที่ชอบกันหัวแดง
ก็ อ่าอ๋อเป็นลูก F เหรอเมื่อกี้นี้ปลาร้านพี่ติ้ง
ใช่ ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะหางส้มแหละครับเนี่ยแหละครับตัวที่หากัน
อืม
ครับ
ลูก F หางส้ม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็ rate ราคาอยู่สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบแล้วแต่ตัว
อ่าใช่ใช่ลูกครับเจ้าของเขาก็เดี๋ยวก็คุยกันเอง
อ่า rate ประมาณนี้นะฮะ อ่ามามาดูได้ประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบแล้วแต่ตัวนะครับ
อ่า ใช่ มันอยู่มันอยู่ที่ราคาเจ้าของแต่ว่าชุดนี้อาจจะแรงหน่อยเพราะว่าแกไปคัดมาครับ
อ๋อ ดูดูตัวนี้สิพี่โอเปิดไว้ แปดร้อยห้าสิบ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
เพราะว่าตัวนี้ตัวนี้เพิ่งมาเติมครับไอ้ตัวแปดร้อยสิบขายไปแล้ว
อ๋อ ใช่แปดร้อยห้าสิบเขียนไว้ว่า short body ขายไปแล้ว
ใช่ ใช่ขายไปแล้วใช่ครับตัวนี้ไม่ถึง
ตัวนี้มาใหม่ดูหัวลายฟอยเลย
ครับเพิ่งมาครับตัวนี้ตัวนี้เป็นแผลหน่อยครับเพราะว่ามามันไปกัดกับไอ้ตัว ตัวข้างๆครับแต่แช่ยาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็หายครับตัวนี้ตัวนี้เดินเดินเข้าปาก
อืม มุกเข้าปากข้ามหัวหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็โอเคนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่ามามาช้าหน่อยแล้วก็ปลาไม่ค่อยมีเนาะพี่เนาะ
ครับผม
มีคนบอกปลาไม่ค่อยมีเป็นเพราะอะไรพี่สาเหตุของช่วงนี้
ใช่ ออเดอร์หนึ่งแล้วก็ช่วงปีใหม่ปีใหม่ทำปลาติดน้อยครับ
อ๋อปีใหม่ที่ผ่านมาทำปลาติดกันน้อยเนื่องจากอากาศหนาว
ใช่ใช่ครับใช่อากาศมันสวิงมันยืดยืดยาวขึ้นครับปลาทำแล้วไม่ค่อยติด
อ่า ปลาก็เลยติดน้อยติดแล้วก็ตายปลาออกตลาดก็เลยน้อยหน่อยช่วงนี้
ติดแล้วก็ตายกัน ใช่ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ